ครับคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งในวันนี้แล้วครับแน่นอนว่าถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ที่สตูเราอยู่ข้างนอกอย่างนี้แต่ว่า
อ่า ไม่ได้อยู่ที่ห้องไม่ได้อยู่ที่ห้องทรง
ใช่แต่ว่า
เดี๋ยวศัตรูชาวบ้านนึกว่ามีศัตรูมาตั้งแต่
ครับ <laughs> ครับแต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะตอบคำถามของคุณผู้ชมนั่นเองอาจารย์
ของแฟนรายการที่ถามกันมา
ใช่ครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเฝ้ารอเฝ้ารอช่วงนี้หรือเฝ้ารอช่วงนี้อยู่
และ รอ มีบางคนบอกงี้เลยคุณแจ็ค
ครับ
บอกว่ารายการคุณนี่นะ
อืม
คุณไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นเลย คุณมาถึงคุณมาตอบคำถามเลย
ตอบอย่างเดียวเลยทำแบบว่าฮอตไลน์สายด่วนเลยอาจารย์กดเบอร์อะไรเข้ามาคุยกับอาจารย์เลย
ฮะ โอ้เดี๋ยวนี้มี
อ่าไปฝากทรงฝากเสียงไว้
เดี๋ยวนี้มีเฟซบุ๊ก เดี๋ยวนี้มี เฟซบุ๊ก
ครับ
คนเริ่มจะเข้ามาในเฟซมาถามมาเลย
อืม
<laughs> เอาเขาถามว่าไงตกลงคุณแจ็ค
อ่ะ มาเข้าคำถามกันเลยครับเขาบอกว่า คาร์โบฟูรานอาจารย์ใส่พืชผักจะเก็บกินได้เมื่อไหร่เพราะว่าข้างถุงเขาไม่ได้บอกอาจารย์แต่เดี๋ยวก่อนคาร์โบฟูรานนี่เมื่อวานนี่รู้สึกอ่านข่าวเจอเขาเป็นสารที่เฝ้าระวังไหมเหรออาจารย์
อืม อ่า ครับ อ่าตอนนี้คือคำว่าเฝ้าระวังนี่หมายถึงว่ามีสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช
เออ ครับ
บางชนิด
อืม
ที่เขาดูแล้ว
ไม่ปลอดภัย
ว่า ว่า กลัวว่าคนจะเอาไปใช้
ในทางที่ผิดเหรอฮะ
ในทางที่ไม่ระมัดระวัง
อ๋อ
แล้วก่อให้เกิดอันตรายค่อนข้างมากคืออย่างนี้
ครับ อืม
คาร์โบฟูรานเนี่ยนะ อ่านี่คือชื่อสามัญนะ
ครับ
เอาบอกชื่อการค้าเขาหน่อยเนาะ
อืม
ฟูราดานคูลาแทก็แล้วแต่นะฮะก็จะเม็ดสีม่วงหรือเม็ดสีอื่นก็แล้วแต่นะฮะ
อ่า ครับ อ่า
ปกติเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เขาใช้เป็นสารกำจัดไส้เดือนฝอย
โอ้
ซึ่งเป็นศัตรูในดิน
ครับ
มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อืม
ต้องส่องใต้กล้องจุลทรรศน์จึงจะเห็นนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าพอมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ถ้าเราจะใช้เป็นผงแบบนั้นเนี่ยมันอันตราย เขาก็เลยมาเคลือบกับเมล็ดทราย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคนซื้อเนี่ย ก็จะหอบทรายไปด้วย
อืม
แต่ว่ามีสารคาร์โบฟูรานเนี่ยเคลือบอยู่เพื่อไม่ให้มันฟุ้งกระจาย
เออ ครับ
นะฮะทีนี้ถามว่าทำไมสารตัวนี้มันอันตราย มันอันตรายตรงที่ว่าฤทธิ์ตกค้างมันนาน
โอ้ประมาณเท่าประมาณแค่ไหน
สามสิบวัน
สามสิบวันโอ้เป็นเดือนเลยนะ
ความจริงถ้ามองในมุมดี
ครับ
มันก็ดีนะ
อืม
เพราะว่ามันสามารถคุ้มครองป้องกัน
ได้นาน
ต้นไม้เราเนี่ยได้สามสิบวัน
ใช่
แต่ที่มันไม่ดีก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจ
อืม ครับ
ปลูกผักบุ้งจีน สิบห้าถึงยี่สิบ กว่าวัน
ก็ใช้สารตัวนี้แล้ว
เก็บเกี่ยวถ้าไปใช้สารตัวนี้แล้ว
อ๋อ
คุณเก็บมาก็เท่ากับคุณได้ยาพิษ
ครับ ใช่
มากิน
อีกสิบห้าวัน
นะฮะ
ก็คือได้ยาพิษอยู่ในมือสิบห้าวันแล้วขายส่งต่อ
ไม่ใช่สิบห้าวันดิ
สู่ ครับ
เอ้ย มันเก็บถือว่าเก็บยี่สิบวัน
อ่า
สารมันยังมีอยู่ในนั้นอีกสิบวัน
อีกสิบวันอืม
ใช่ไหมฮะ
กว่าจะขายถึงผู้บริผู้บริโภคอีก
ทีนี้ ทีนี้เกิดชาวบ้านบางคนขาดความรับผิดชอบ
ครับ
พอใช้ไปแล้ว
อืม
แทนที่จะลองก้นหลุมในพืชอย่างมะเขืออายุ
ครับ อืม
สองเดือนสามเดือนอย่างนี้ใช้ได้ ถ้าเพลี้ยมาดูดปุ๊บมันจะได้รับยูกยาสารนี้ไปด้วยมันก็จะตายถูกไหม
ครับ
ถูกไหมฮะทีนี้ ทีนี้ถ้าเกิดไปเกิดติดใจ ใกล้เก็บเกี่ยวแล้ว
อืม
เอาไปโรยโคนต้น
อืม
มันก็ดูดซึมเอายานี้เข้าไป
ใช่ครับ
คุณกินมะเขือคุณกินถั่วฝักยาวคุณกินเข้าไปก็
ครับ
ชาวบ้านก็ตายกันหมดสิ
อ๋อเจ้าสารตัวนี้นี่คือถ้าเรารับประทานในปริมาณที่ ไอ้นี่ถึงมันนี่
โอ้โหอันตรายมากคุณแจ็คอันนี้อันตรายมาก
รับประทานถึงถึงชีวิตเลยเหรออาจารย์
เอางี้
โอ้โห
ค่า แอล ดี ห้าสิบ
อ่า
เขาเรียก แอล ดี ห้าสิบ
ครับ
เท่ากับสอง
อืม
ถ้าเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา
อืม
แอล ดี ห้าสิบหลายพัน
อ๋อ
ก็หมายความว่าถ้าตัวเลขยิ่งเยอะ
ยิ่งอันตรายจะน้อย
อันตรายจะน้อย ยาฆ่าแมลงบางตัวเดี๋ยวนี้ แอล ดี ห้าสิบ ค่าความเป็นพิษ
ครับเป็นหมื่นอ๋อแสดงว่านั่นไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
เป็นหมื่น ไอ้นี่เป็นสองประทานโทษนะ
โคตระเลยใช่ไหม
คุณใส่ปากปั๊บ
<laughs> ครับ
ไปสวรรค์เลย
อืมอ่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เขาบอกว่าไงนะบอกใส่ในอะไร
ทีนี้ เขาบอกว่าเออใส่ในพืชผักเนี่ยเมื่อไหร่จะเก็บกินได้เพราะว่าข้างถุงเขาไม่ได้บอกอาจารย์
เขาไม่ได้บอกก็ต้องให้รู้ว่ามันมีฤทธิ์อยู่สามสิบวันเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้
อืม ครับ
ขอให้ใช้ในกรณีลองก้นหลุม
อืม
ก่อนปลูกหรือต้องใส่ตั้งแต่ระยะกล้าเท่านั้น
ครับ อ๋อ
และพืชนั้นต้องมีอายุการเก็บเกี่ยวเกินกว่า
เกินกว่าหนึ่งเดือน
สามสิบวันเดือนครึ่งยิ่งดี
อืม ครับเออแล้วทำไมอย่างนี้เขาไม่ได้บอกในถุงล่ะฮะอาจารย์ไม่ได้บอกข้างถุงนะฮะ
นะฮะ มันจริงๆเดี๋ยวนี้มีสารหลายอย่างที่ไม่ได้ระบุค่าพิษตกค้างไว้
อ๋อนี่เกษตรกรจะรับทราบข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างไรฮะ
ส่วนใหญ่เขารู้นะเขารู้เพราะอย่างนี้เขารู้เพราะว่าเวลา คำแนะนำข้างถุงเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า
อืม
แนะนำให้หว่านสมมติข้าวเงี้ยนะ
ครับ
ในระยะข้าวกล้า
อืม
อย่างเงี้ยเขาจะแนะนำแค่แค่นี้
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องใช้ตามคำแนะนำเขาสิ
อืม
นี่ชาวบ้านไม่ใช้ตามคำแนะนำมันก็ยุ่งอะ
โอ้โห อ่ะ
นะ
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องสารเคมีนะครับ
อ่าแล้วต่อมาครับเป็นเขาบอกว่าเป็นสารพอดอ
อืม
ทำไมมีแต่วันหมดอายุเออ
<laughs> ทำไมมี
เขียนมาแปลกๆสารพอดอทำไมมีแต่วันหมดอายุ
มี อันนี้เดี๋ยวตรงผมต้องอธิบายให้คุณฟังก่อนพอดอคืออะไรก่อน
ยังไงฮะอาจารย์ อ่า
พอดอเนี่ยย่อมาจากคำว่ากรมพัฒนาที่ดิน
ครับ
ที่เขาเรียกสารพอดอคือจุลินทรีย์
อืม ครับ
ที่กรมพัฒนาที่ดินผลิตขึ้นมา
อืม
ถ้าชื่อพอดอหนึ่ง
ครับ
แปลว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการทำปุ๋ยหมัก
อืม
ถ้าเป็นพอดอสองเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการทำน้ำหมักชีวภาพ
ครับ อืม
ถ้าพอดอสามคือจุลินทรีย์ ที่ ใช้ป้องกันกำจัด โรค
โลก
เชื้อโรคในดิน
อ่า
ถ้าพอดสี่เลิกแล้วพอดห้าเลิกแล้ว
ครับ อืม
พอดหก
ครับ
ใช้ในการราด ในคอกสัตว์ในท่อน้ำเพื่อกำจัดกลิ่นเหม็น
อืม ครับ
และบำบัดน้ำเสีย
อืม
พอดเจ็ดนี่ใช้หมักสารป้องกำจัดแมลง
โอ้โห
แปดเก้าสิบไปเรื่อยจนถึงสิบสองนะเดี๋ยวนี้มีถึงสิบสอง
ครับ อ่า
ทีนี้พอมันเป็นจุลินทรีย์
ครับ
เขาก็จะใส่ว่าวันผลิต
อืม
วันไหน
เท่าไหร่เออ
วันหมดอายุ
เออ
วันไหน
อืม
ที่เขาเขียนมาเนี่ย
คือวันผลิต
เขาคงไปได้รับแจก
ครับ
แล้วมันหมดอายุแล้ว
อ๋อ
เขาเลยบอกทำไมมีแต่หมดอายุ
เออ
ก็หมายความว่าที่เขาผลิตแล้วเขาแจกไม่ทัน
อย่างนี้ใช้ได้ผลไหมอาจารย์
อ่ะมันก็ไม่ได้ผล
ไม่ไม่ได้ผลเพราะว่าจุลินทรีย์มันเสียชีวิตไปแล้ว
ตายแล้ว ตายไปแล้วแต่
เออ
แต่เราก็เผื่อว่ามันหลงเหลืออยู่
<laughs> ครับ
ก็เอาเป็นว่าเวลานั้นอย่าไปทิ้ง
อืม
เราก็ตัด นะ
ครับ
พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอาก็ไปโรยๆทิ้งไว้
อืม
นะเผื่อมันจะรอด ก็เหมือนอีกกองดินนั่นน่ะ
อืม ครับ
ผมก็มีที่มันหมดอายุน่ะผมก็มาโรยๆว่าอาจจะมันก็ยังช่วยทำให้ย่อย
อ๋อคือมันอาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นักอาจจะได้สักหกสิบห้าสิบ
ก็เหมือนคุณแจ็ค ก็เหมือนคุณแจ็คตอนอายุเจ็ดสิบเจ็ดน่ะ
เออ
นะถ้าเผื่อยังไม่ตายก็คุณคุณ
<laughs> ครับ ก็ก็ก็ลอมล่อแล้วล่ะ
ก็แจ็คแจ็คเจ็ดสิบเจ็ดนั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้น
เออ เออ ครับ
เข้าใจนะ
งั้นถามว่าแล้วถ้าเกิดเกษตรกรได้รับมาเนี่ยแต่ว่าหมดอายุแล้วไปขอเปลี่ยนหรือขอคืนได้ไหมฮะ
ควรจะได้
ควรจะไปขอใช่ไหม
เพราะว่าเอาเราไม่ต้องไปคืนเขาหรอก ไปขอใหม่เลยแล้วเวลาจะขอเนี่ยขอตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ
ขอใหม่ดีกว่า เออ ครับ
เพราะว่าเขาแจกตั้งแต่ตุลาไง
อืม
ทีนี้ถ้าคุณไปรับไปปลายเขายังแจกไม่หมดอันนี้ก็บางทีก็จุลินทรีย์ก็เสียทิ้งไปเยอะแยะนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับถามจริงๆฮะมานั่งคุยกันอย่างเงี้ยท่านชอบไหม
<laughs>
แจ็คชอบไหม
โอ้ผมชอบอาจารย์
อืม
บรรยากาศแบบนี้แหม
ดีใช่ไหม
ดีครับ
ไม่งั้นมีฉากเดียวใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้ก็ได้บรรยากาศอ้าวเพื่อนมาแล้ว
อ่ะเนี่ยเห็นไหมมี มีมงมีหมามีอะไรมา
อันนี้เขาเรียกแขกไม่ได้รับเชิญนี่ชื่อเจ้าสอง
อ๋อเจ้าสอง
นี่คุณอยู่สวนคุณต้องเลี้ยงไว้นะ
ครับ
ถ้าคุณอยู่สวนคุณต้องเลี้ยงพวกนี้ไว้
อืม
เขาเรียกว่ารอปภสี่ขา
โอ้กลัวมันจะกัดคนนะดิอาจารย์
ไม่อ้าวเข้ามาโดยไม่บอกกล่าวก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ
เออ ครับ
แหมคุณสองก็มาปิดรายการด้วยเลยลูกเหรอโอ้รัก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 
อ่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับ
ยามเมื่อมาเดินเล่นในสวน หอมกลิ่นอบอวน ด้วยมวลผลไม้ จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้